HMD Hyper หลุดสเปคก่อนเปิดตัว ดีไซน์แบบเดียวกับ Nokia Lumia ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 6 Gen 1 พร้อมกับหน้าจอ OLED ถือว่าดีไซน์สวยมากเลยทีเดียวครับ
ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
HMD Global เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่หลายรุ่นในเร็วๆนี้นะครับ โดยหนึ่งในนั้นเนี่ยได้ให้ ผู้คนเนี่ยให้ความสนใจมากๆนะครับ ก็คือรุ่น HMD Hyper ซึ่งจะมีดีไซน์เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจาก Nokia Lumia นะครับ ล่าสุดเนี่ยตอนนี้ก็มีข้อมูลสเปคของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นนี้บางส่วนนะครับหลุดออกมาเพิ่มเติมครับ HMD Hyper จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ครับ ให้ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus และรองรับอัตรา refresh rate 120 Hz ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 พร้อมกับ RAM 8 GB และหน่วยความจำในตัวเครื่อง 256 GB ครับ นอกจากนี้ยังมีช่องใส่การ์ดนะครับ micro SD ด้วยสำหรับการขยายพื้นที่จัดเก็บนะครับเพิ่มเติม ในส่วนของกล้องหลังนะครับ HMD Hyper นั้นจะมีความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล พร้อมกับระบบป้องกันภาพสั่นไหว OIS และกล้องเสริมความละเอียด 12 ขออภัย 13 ล้านพิกเซล และ 8 ล้านพิกเซลครับ ซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นเลนส์ชนิดใด ในส่วนของกล้องหน้านะครับ จะใช้เซ็นเซอร์ให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ที่ติดตั้งนะครับในดีไซน์แบบเจาะรูบนหน้าจอ นอกจากนี้นะครับ HMD Hyper เนี่ยยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 4,700 มิลลิแอมป์ที่รองรับการชาร์จที่เร็ว 33 วัตต์ด้วย ซึ่งเปิดตัวนะครับ HMD Hyper เนี่ยถือว่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าจับตามองเพราะดีไซน์สวยอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆ Lumia นะครับ ก็มารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเปิดตัวแล้วราคาจะแรงไหมหรืออะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย